มารดาบิดานั้นเป็นผู้มีพระคุณ ซึ่งเราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นพระผู้บังเกิดเกล้า การรู้ว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีพระคุณ ภาษาพระท่านเรียกว่ากตัญญู ส่วนรู้พระคุณของท่านแล้วตอบแทนพระคุณท่านด้วยภาษาพระก็เรียกว่ากตเวที วิธีที่จะตอบแทนพระคุณมารดาบิดามีเยอะแยะมากมาย แต่ในที่นี้ขอเสนอ2วิธี 1. เลี้ยงกายท่านก็หมายความว่าบุตรธิดาทั้งหลายหากมีโอกาสที่ได้อยู่กับมารดาบิดาในบ้านเดียวกัน คอยดูแลที่อยู่ที่อาศัยอาหารการกินตลอดจนถึงสุขภาพของท่านอย่างดีที่สุด นี่เรียกว่าเลี้ยงกาย 2. เลี้ยงใจ ในกรณีที่บุตรธิดาไม่ได้อยู่กับมารดาบิดาผู้บังเกิดเกล้า เราสามารถเลี้ยงใจของท่านได้ ด้วยการเป็นคนดีแค่นี้ก็ทำให้น้ำใจของมารดาบิดานั้น มีความปลาบปลื้มยินดีและมีความสุขที่สุดแล้วคมธรรมประจำวันนี้ก็คือกราบพระหมื่นองค์แสนองค์ แต่หากไม่เคยกราบพ่อกราบแม่ ก็เท่ากับว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลย